สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจ๊ะจ๋าอวดเรือนหอที่เขาใหญ่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ทั้งสวยเก่งขยันแถมยังกตัญญูอีกด้วยล่ะครับสำหรับนักแสดงสาวจ๊ะจ๋าพริมรตาเดชอุดมภรรยาคนสวยของจิ๊บวสุแสงสิงแก้วที่ตอนนี้นอกจากจะรับงานในวงการดูแลธุรกิจของตัวเองแล้วว่าเมื่อไหร่เป็นต้องเดินทางไปเขาใหญ่เพื่อติดตามบ้านหลังใหม่ที่ทุ่มเทตั้งใจสร้างเพื่อครอบครัวล่าสุดสาวจ๊ะจ๋าก็ได้อัปเดตบ้านหลังโตที่ตอนนี้คืบหน้าแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีบ้านเขาใหญ่บอกเลยว่าหลังใหญ่อลังการแถมน่าอยู่สุดๆโดยบรรยากาศที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ป่าเขาธรรมชาติสุดงามตาซึ่งก็เรียกได้ว่าคืบหน้าไปเยอะมากแล้วก็เชื่อเลยว่าหากก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วต้องสวยงามอลังการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโดยได้มีแฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆและต่างยกให้เป็นบ้านในฝันอีกหนึ่งหลังที่ดูอบอุ่นและน่าอยู่มากเชื่อเลยว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่แล้วเจ้าของบ้านคงไม่อยากออกไปเที่ยวไหนแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ